สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TV9 แชร์ข่าวชาวบ้าน ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เปิดกลโกงทุจริตคนละครึ่ง อย่าหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ เรียกว่าโครงการคนละครึ่ง ได้รับการตอบรับที่ดีมากจากประชาชน ที่รัฐบาลได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เพื่อรับสิทธิการร่วมจ่ายค่าอาหาร เครื่องดื่มและสินค้าทั่วไปกับภาครัฐ โดยที่รัฐจะช่วยจ่าย 50% เมื่อซื้อสินค้าชิ้นนั้นๆ โดยไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน 3,000 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม อีกทั้งโครงการดังกล่าว ยังช่วยให้ผู้ประกอบการรายย่อย โดยเฉพาะกลุ่มร้านค้าแผงลอย หาบเร่ มีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้น โดยภาครัฐจะช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่ง ที่ผ่านมาโครงการคนละครึ่ง มีประชาชนสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก ประชาชนได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ครบ 10 ล้านคนแล้ว แต่ปรากฏว่ามีผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ และไม่เริ่มใช้สิทธิ์ภายในกำหนด 14 วัน จึงมีการเริ่มตัดสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 มีจำนวน 2.3 ล้านสิทธิ์ และเปิดให้ลงทะเบียนรอบ 2 วันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา และเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เพิ่มเติมเป็นรอบที่ 3 อีกครั้ง ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 จำนวน 722,598 สิทธิ์ โดยเป็นการรวบรวมสิทธิ์คงเหลือจากผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ในรอบที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้เข้ามาลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เต็มภายในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง ภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางกระทรวงการคลังได้หารือรูปแบบโครงการรอบที่ 2 ว่าจะมีการปรับเพิ่มสิทธิ์ให้มากกว่ารอบแรก เพื่อให้ครอบคลุมประชาชนให้มากที่สุด สำหรับการลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งระยะที่ 2 คาดว่าจะมีความชัดเจนในเดือนธันวาคม และเปิดให้ใช้จ่ายได้ในช่วงมกราคม 2564 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จากกระทรวงการคลัง แต่อย่างไรก็ตาม จากโครงการดังกล่าวกลับมีกลุ่มหัวหมอ อาศัยช่องทางทำทุจริตจากโครงการคนละครึ่ง เพื่อแอบแฝงเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองแบบง่ายๆ โดยใช้ช่องทางโครงการผ่านกลโกงในรูปแบบต่างๆ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตในโครงการคนละครึ่งหลากหลายรูปแบบ รวมถึงกลโกงรูปแบบใหม่ โดยร้านค้าร่วมกับผู้ใช้สิทธิ์บางคน ทุจริตเงินในส่วนที่รัฐบาลเป็นผู้ออกให้ 150 บาท ซึ่งร้านค้าจะตกลงกับผู้ใช้สิทธิ์ให้ใช้สิทธิ์เต็มวงเงิน 300 บาท จากนั้นนำส่วนต่างที่รัฐบาลออกให้ 150 บาทมาแบ่งกันตามความพอใจ นอกจากนี้ยังพบการทุจริตที่มีผู้ลงทะเบียนสวมรอยเป็นร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง แต่ไม่ได้ประกอบกิจการใดๆ รวมถึงร้านค้าที่เข้าข่ายทุจริต ซึ่งมีปริมาณธุรกรรมสูงผิดปกติ ขณะที่กระทรวงการคลัง ได้ขอความร่วมมือจากประชาชนและร้านค้า ให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการ และอย่าหลงเชื่อการเชิญชวนของผู้ไม่หวังดี ที่เสนอจะช่วยหาประโยชน์จากโครงการ โดยไม่ได้ทำการซื้อขายสินค้าจริง ที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้มีการระงับสิทธิ์ร้านค้า ที่มีพฤติการเข้าข่ายกระทำผิดเงื่อนไขโครงการแล้ว พร้อมทั้งส่งเอกสารหลักฐานให้แก่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ เพื่อสืบสวนดำเนินคดีกับร้านค้าต่อไป นอกจากนี้ กระทรวงการคลังยังได้รับความร่วมมือจากกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่กวาดขันไม่ให้ร้านธงฟ้าและร้านทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า ซึ่งเป็นการเอาเปรียบประชาชนผู้บริโภค เช็คเงื่อนไขเติมเงิน 1,500 บาท บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เฟส 2 ก่อนเริ่มรับเงินงวดแรก มกราคม 64 ยิงยาว 3 เดือนถึงมีนาคม เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟส 2 ด้วยวงเงินกู้ไม่เกิน 20,635 ล้านบาท มติดังกล่าวส่งผลให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.75 ล้านคนทั่วประเทศ ได้รับวงเงินช่วยเหลือค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตรเพิ่มเติมจำนวน 500 บาท ต่อไปอีก 3 เดือน รวมแล้วเป็น 1,500 บาท สำหรับรายละเอียดโครงการในเฟส 2 นี้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเฟส 1 ที่ผ่านมา โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้ว จะเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุเพื่อการเกษตรให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน 14 ล้านคน จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติ 300 บาท รวมเป็น 800 บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติ 200 บาท รวมเป็น 700 บาทต่อเดือน เงื่อนไขรับเงิน 1,500 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มเติมในรอบนี้บ้าง ผู้ที่มีรายได้น้อย ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน โดยทั้งประเทศมีผู้ถือบัตรทั้งหมดเกือบ 14 ล้านคน ได้เงินเพิ่มคนละเท่าไหร่ โครงการดังกล่าวจะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือนติดต่อกัน หรือรวมแล้ว 1,500 บาท จากปกติผู้ถือบัตรจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 200-300 บาทต่อเดือน มีรายละเอียดดังนี้ กลุ่มที่ 1 รายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จำนวน 3.6 ล้านคน ปกติได้รับเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือน จะเพิ่มเป็น 800 บาทต่อเดือน กลุ่มที่ 2 รายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี จำนวน 10.3 ล้านคน ปกติได้รับเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ 200 บาทต่อเดือน จะเพิ่มเป็น 700 บาทต่อเดือน กดเป็นเงินสดได้ไหม ผู้ถือบัตร บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถกดวงเงิน 500 บาทดังกล่าวมาใช้เป็นเงินสดได้ และหากใช้เหลือก็ไม่สามารถทบเป็นวงเงินซื้อสินค้าในรอบถัดไปได้ แล้วใช้วงเงินได้ที่ไหน วงเงินดังกล่าวสามารถนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ที่รับชำระสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านเครื่องรับชำระสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ หรือร้านค้าที่รับชำระผ่านแอปถุงเงินประชารัฐ ได้เงินบัตรคนจนเพิ่ม 500 บาทแล้ว จะลงทะเบียนคนละครึ่งได้อีกหรือไม่ ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการแจกเงิน 3,500 บาท หรือโครงการคนละครึ่ง เนื่องจากถือว่าได้รับความช่วยเหลือแล้ว ข่าวดีสำหรับบัตรคนจนมาแล้ว เปิดเงื่อนไขแบบฟอร์มลงทะเบียนรอบใหม่ ต้นปี 64 หลังจากที่นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนต้นปี 2564 ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเงื่อนไข ส่วนสวัสดิการที่ได้รับจะเหมือนเดิม แต่จะมีเพิ่มเติมหรือไม่นั้น ตอนนี้อยู่ในขั้นพิจารณาถึงรายละเอียด ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมอีกว่า ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครั้งที่ 6/2563 มีมติเห็นชอบ มาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 14 ล้านคน เสนอโดยกระทรวงการคลัง ขยายระยะเวลา เพิ่มจำนวนเงินพิเศษอีกคนละ 500 บาท อีก 3 เดือนได้แก่มกราคม ถึงมีนาคม 2564 ต่อไปมาดูเงื่อนไขการลงทะเบียนรอบใหม่กันนะคะ ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นคนว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาท ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่ เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส. พันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ หรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าว จะต้องรวมกันได้ไม่เกิน 100,000 บาท รายได้ต่อครัวเรือน เป็นตัวประกอบในการพิจารณา ถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณา แต่ถ้ามี 2-3 คัน จะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แบบฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูล เอกสารสำหรับกรอกข้อมูลเพื่อยื่นสมัครเข้าร่วมโครงการ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ www.fpo.go.th